สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันที่ 28 นะครับมกราคม 2566 ครับ เอามื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่งานเกษตรนะครับ งานเกษตรแฟร์ นะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นจัดแต่มื้อใดแม่
27 ถึง5 กุมภาค่ะ
27 วันที่ 27 มกราคมถึง 5 กุมภาพันธ์นะครับเด้อเป็นงานเกษตรแฟร์อยู่นะครับอยู่มหาลัยขอนแก่นนะครับจัดทุกปีเอาปีนี้ผมมาแล้ว มาเห็นร้านไหมผ้าไหมสวยๆนะครับผมก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อเอานี่ครับมาพบป้าแม่เพิ่น สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ร้านอัญชลีไหมไทยค่ะจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
โอ้ร้าน ครับร้านอัญชลีไหมไทยจากจังหวัดชัยภูมินะแม่เนาะ
อ่า ค่ะ มาออกงานอยู่ที่งานวันเกษตรของ
วันเกษตร
งานเกษตรของจังหวัดขอนแก่นทุกปีค่ะ
โอ้จังหวัดขอนแก่นทุกปีนะครับเนาะ
ค่ะ มาทุกปีลูกค้าประจำเยอะค่ะ
ครับผม
ผ้าไหมสวยๆ
ของแม่ มีแต่สวยๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นชมอยู่แม่นั่นก็อันนี้เป็นอันนี้เป็น
ค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
ผ้าไหมมัดหมี่นะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้เป็นผืนบ่ครับบ่
จ้า เป็นผืนค่ะ ตัวนี้จะเป็นไหมมัดหมี่เขียนทอง
เป็นผืนเรา เอาไปตัดอะไรได้บ้างครับ
ตัดเป็นผ้าถุงผ้านุ่ง
ผืน เป็นผ้านุ่งเนาะเป็นผ้านุ่ง
แล้วแต่การออกแบบของช่างค่ะ ดีไซน์ได้ทุกตัว
อันนี้เป็นผ้าถุงนะแม่เนาะ
ค่ะ ผ้าถุงลายมัดหมี่ค่ะ
ผ้าถุงเนาะลายมัดหมี่เนาะแม่เนาะของ
ตัวนี้เป็นลายมัดหมี่แต่เป็นเขียนทองเพิ่มมูลค่าเข้าไปในตัวผ้าไหมมัดหมี่นะคะ
ของชัยภูมินะครับถือว่าสวยผ้าไหมมัดหมี่นะครับ
ค่ะ ค่ะเขียนทองเขียนเงินค่ะ
ลายเขียนทองเขียนกันนะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ผืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าตัวนี้ 3,500 บาทค่ะ
3,500 บาทเนาะข้างบนนะแม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเขียนทองจะอยู่ที่
มันเป็นลายเข็มทองเนาะ
เขียนทองค่ะเป็นเขียน
โอ้เขียนทองเป็นลายเขียนทอง
ค่ะ เป็นนักเรียนนี่แหละค่ะ เขียน เด็กนักเรียนเขียน
นะครับเนาะ 3,500นะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นอะไรครับนี่แม่
ค่ะ เป็นไหมมัดหมี่ค่ะ
ไหมมัดหมี่
ค่ะ ราคา 2,800 ค่ะ
2,800แม่เนาะโอ้สวยๆนะครับ
จ้า มีหลายราคาค่ะ
หลายราคาเนาะอันนี้ก็คือเหม
ค่ะ ไหมมัดหมี่เหืมือนกันหมด
อนข้างบน
ไม่ค่ะ ราคามันจะต่างกันนะคะ
โอ้ราคาต่างกันเท่าไหร่กันแม่ข้างล่างนี่
ค่ะ ถ้าตัวนี้อยู่ที่ 4,200
4,200แม่เนาะตัดกระโปรงได้หนึ่งตัว
ค่ะ ตัด ใช่ค่ะ ตัดกระโปรงตัดผ้าถุงได้
ตัดผ้าถุงได้หนึ่งตัวเนาะ
ค่ะ
โอ้สวยๆนะของแม่มันเนอะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นสูท
ทีนี้เป็นดีตัดสำเร็จแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ ตัดสำเร็จแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อนะครับ ที่ตัดสำเร็จแล้ว
เสื้อสูท เสื้อสูท
เสื้อสูทป่ะครับบ่
ค่ะ เสื้อสูทผ้าไหมแขนยาว
เสื้อสูทโอ้คุยใหญ่ก็ใส่ได้ตัวนี้
จ้า ตัวนี้ไซส์ XL ค่ะ
<laughs> เบอร์อะไรแม่เนี่ย
XL
XL
จ้า
ตัวเท่าไหร่แม่นี่
ตัวนี้ 5,500 ค่ะ
5,500เนาะสำเร็จรูปหมดเลย
จ้า ใช่ค่ะ
ข้างในอัดเรียบร้อยนะแม่เนาะ
อัดกาวสีซับแล้วก็มีอัดกาวด้วยค่ะ
อัดกาวเรียบร้อยเลยโอ้นี่ครับอัดกาวเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จ้า
5,500นะแม่เนาะ
ค่ะ ถ้าสีพื้นอยู่ที่ 1,600 บาท
สีพื้น 1,600 บาทแขนสั้น
ผ้าไหม ใช่ค่ะ แขนสั้น
เป็นไหมเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ไหมสี่เส้นค่ะ
ไหมสี่เส้นไหมชัยภูมินะครับโอ้สวยๆถูกๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวอยากเสนอตัวนี้ค่ะ
แม่เสนออะไรครับ
ตัวนี้เลยค่ะ
โอ้ตัวนี้เนาะ
จ้า
โอ้สวยเลยตัวนี้เนาะ
ไหมมัดหมี่
ไหมมัดหมี่นะแม่เนาะ
สามตะกอเครือราย ตัวนี้อยู่ที่ 4,200 แขนสั้น
4,200นะแม่เนาะแขนสั้น 4,200เนาะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้มีไม่เยอะ
อันนี้เบอร์อะไรแม่นี่
ตัวนี้ไซส์ ไซส์ L ค่ะ
มีทุกไซส์แหละเนาะ
ค่ะ
มีทุกไซส์ร้านแม่มีทุกไซส์เนาะ
แต่ที่ มีทุกไซส์แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นงานเป็นงานสั่งทำค่ะ
โอ้ทุกไซส์เนาะ ตัวนี้ใช่ไหมแม่นี่
ตัวนี้อันนี้ของอีกร้านแพรวาค่ะจ้า
โอ้นะอานะครับ แม่นำเสนออะไรครับ อันนี้นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นเสื้อผ้าลูกไม้ค่ะ
ผ้าลูกไม้ผ้าลูกไม้ก็มีเนาะ
จ้าผ้าลูกไม้แล้วก็
2,000 กว่าบาท
ถ้าตัวนี้จะเป็นผ้าไหมสี่เส้นปักลาย
โอ้ผ้าไหมสี่เส้นปักลาย 2,200เนี่ยเนาะ
แต่งลูกไม้ค่ะ
โอ้สวยนะแม่เนาะ
จ้าชุดนี้ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดสตร
โอ้ชุดนี้โอ้ชุดนี้ชุดสตรี
ี เป็นผ้าไหมสองตะกอค่ะ
ผ้าไหมอะไรแม่
ไหมสองตะกอลายมัดหมี่ค่ะ
โอ้ผ้าไหม2 ตก
ลายมัดหมี่
ลายมัดหมี่
สวยๆเลยค่ะ
สวยเลยครับชุดนี้เท่าไหร่แม่ชุดนี้นะ
ค่ะนี่ออกแบบ ชุดนี้6,200ค่ะ
6,200นะครับเนาะ 6,200โอ้สวยเนาะเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ใส่แล้วสวยเลยอันนี้เขาเรียกสีอะไรแม่
สีครีมเหลืองค่ะ
สีครีมเหลืองเนาะครีมเหลืองสวยเอาถ่ายหมดให้ดูนะครับเด้อ
จ้า จ้าถ่ายทั้งชุด
โอ้สวยๆเลยเนี่ย แม่นำเสนอเลยครับ
ค่ะ ก็จะเป็นผ้าไหมตัวนี้แหละค่ะ
ผ้าไหมตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลาย ขอเจ้าฟ้าค่ะสิริวัณวลี
โอ้
ลายตอนนี้ที่
ของเจ้าฟ้าสิริวัณวลีเนาะ
ตอนนี้ที่มีคนกำลังตามหาและ
โอ้สวยสวยสวย ไปเลยครับไม่เป็นไรครับไปเลยครับตามสบายเลยครับตามสบายเลย
รณรงค์ให้การในการใส่ผ้าไทยค่ะ
โอ้เนี่ยนะครับเด้อราคา 2,000 กว่าบาทนะแม่เนาะ
ใส่ผ้าไทยให้สนุกค่ะ
สวยนะนี่นะครับสวยใครจะพูดอันนี้จัดผ้าถุงได้หนึ่งตัวแม่เนาะ
ใช่ค่ะแต่ผ้าถุงได้หนึ่งผืนค่ะ
นะครับเนาะโอ้อะไรนะแม่มาเนี่ยโอ้นี่
ค่ะ
อันนี้เป็นชื่อร้านแล้วเนาะ
ค่ะ อัญชลีไหมไทย
อัญชลีไหมไทยนะครับ
อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
จ้า
โอ้นะครับ อันนี้เป็นแฟนเหรอครับออกได้ไหมครับออกได้ไหม
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเนาะเอาไม่เป็นไรครับ
จ้า
เอาแม่ที่ออกก็ได้อ้าว
ค่ะ สีเขียวหัวเป็ดสวยมาก
โอ้เสียงหัวเปียดสวยนะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ไม่แพงนะ2,800เนาะได้ผ้าถุงหนึ่ง
ค่ะไม่แพงค่ะ
ผ้าถุงคนตัวใหญ่ตัวเล็กตัดได้หมด
ตัดได้ค่ะตัดได้เลย
ตัดได้เลย
ตัดได้ถึงเอว36ค่ะ
เอว36ตัดได้ถึงเอว 36มีอะไรอีกไหม
จ้า ใช่ค่ะ
ข้างบนหมดครับ
ข้อมูลก็จะเป็นเสื้อผ้าลูกไม้ค่ะ
ผ้าลูกไม้เนาะครับเนาะผ้าลูกไม้เนาะ
จ้า ค่ะ
ตัวเท่าไหร่แม่ทั้งบน
2,600ค่ะ
2,600
จ้า
เอาไป
หรอผ้าไหมสี่เส้นแต่งลูกไม้
ผ้าไหมสี่เส้นแต่ไม่โทษนะครับ
อยู่ที่ 2,200 ค่ะ
ไว้ชมไว้ถามได้ครับ
รับ
โอ้ นะครับ
ค่ะ
แต่งลูกไม้ผ้าไหมสี่เส้นแต่งลูกไม้
ค่ะ
โอ้สวยนะแม่เนาะ
ตัวนี้เป็นงานช่างทอฝีมือค่ะ
แม่สวยได้เนาะ อันนี้เท่าไหร่ครับผ้าอันนี้เท่าไหร่ครับตัว
ค่ะ 2,200ค่ะ
2,200ไม่แพงโอ้เนี่ยไหมผมชอบสีแดงๆโอ้ยสีแดงๆเห็นไหมสวยเลย
ค่ะสีแดงสีแดงจะเป็นสีแดงวาย จ้ะตัวนี้เป็น
อันนี้ผ้า
ผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณ
ไหมมัดหมี่ลายโบราณ
ลายประยุกต์
ลายประยุกต์
ค่ะลายโบราณแล้วเอามาประยุกต์ใส่ได้ทุกสถานการณ์จ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่5,500
ลายโบราณเอามาประยุกต์ 5,500ตัดอะไรได้บ้างแม่เนี่ย
ต่อ ตัดได้ผ้าถุงถุงเดียวค่ะ
โอ้ผ้าถุงตัวเดียวถึงเอว 36
ใช่ ใช่ค่ะหน้า
38ก็พอได้
ขนาดหน้ากว้าง1 เมตรยาว2 เมตร
โอ้หน้ากว้าง 1 เมตรยาว2 เมตร
ตัวนี้จะเป็นผ้าเกรดประกวดค่ะสามารถเอาไปประกวด
โอ้ผ้าเกรดประกวดเลย
ประกวดได้
ประกวดได้เลย
เนื้อหนาและนุ่มค่ะ
เนื้อหนานุ่ม
จ้า ข้อหมี่ของเขาจะเล็กๆมันราคามันก็เลยจะตึงหน่อ้ยนึงแต่สวยด้วยคุณค่าค่ะ
โอ ครับ สวยด้วยคุณค่านะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
เท่าไหร่แล้วแม่นี่
ถ้าตัวนี้5,500ค่ะ
5,500เนาะ
ค่ะ2 เมตรค่ะ
5,500โอ้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ 5,500สวยๆเลยของแม่
ค่ะ แล้วก็จะเป็นผ้าไหม3ตะกอ
ผ้าไหม3ตก
สามตะกอ
โอตะกอโอ้ผมก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ ตะกอจ้ะตะกอ
ภาษาของแม่คือภาษา
สามารถตัดได้หนึ่งชุด ได้เสื้อกับตะกอ
ผ้าไหม 3 ตะกอ
ค่ะ
ตัดได้1ชุด
ค่ะ ตัดได้หนึ่งชุดกับเสื้อใช่ค่ะ
ผ้าถุงกับเสื้อ แขนยาวได้ไหมแม่
ได้ค่ะ
ได้เนาะแขนยาวแขนสั้นได้หมดเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ชุดนี้ราคา 3,500ผ้าไหม3ตะกอ
ใช่ค่ะ จ้า
มัดหมี่วะแม่
ใช่ค่ะมัดหมี่
มัดหมี่นะครับเอา
ค่ะมัดหมี่สามตะกอตัดได้หนึ่งชุดค่ะ
นะครับสวยๆเลยของแม่ผ้าไหมทั้งหมดนะครับเด้อครับลูกไม้เด้อ
ได้ค่ะไหมเบิร์ดเลยจ้าจ้า
ไหมแท้ๆเลยนะครับไหม
ค่ะอันนี้ผ้าพื้นค่ะ
โอ้ผ้าพื้น
ผ้าพื้น ชุดละ1,600 บาท4หลาตัดได้หนึ่งชุดค่ะ
1,600 บาท 4หลาตัดได้1ชุด
ค่ะ
1,600 บาทนะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้สวยๆเลยเด้อจากชัยภูมิเนาะ
ค่ะ ค่ะจากชัยภูมิค่ะ
คุณแม่อัญชลี
อันแม่อัญชลีค่ะฝากติดตามเพจอัญชลีไหมไทยเลยค่ะ
อัญชลี โอ้อัญชลีไหมไทย
ใช่ค่ะเข้าไปกดติดตามที่เพจอัญชลีไหมไทยด้วยนะคะ
โอ้ ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
เบอร์โทรแม่ครับ
084 472 3311ค่ะ จ้า
084-472-3311 อยากได้ผ้าไหมสวยๆโทรมาเบอร์นี้แม่ส่งให้ทาง
อ่า ค่ะทาง
ไปรษณีย์
ใช่ค่ะทุกช่องทางส่งฟรีทุกรายการค่ะ
ได้ โอ้ได้ทุกช่องทาง
ค่ะ
พี่น้องจะอยู่ที่ไหนแม่ส่งให้ได้หมด
ค่ะทั่วประเทศค่ะ <laughs> จ้าจ้า
<laughs> ทั่วประเทศนะครับเด้อ นี่สวยๆเด้อมื้อนี้ผมมาเยี่ยมคุณแม่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
เอาเดี๋ยวได้นี่เอาผมถ่ายอีกดูครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับอัญชลีไหมไทยจากอำเภอบ้านเขว้าครับจังหวัดชัยภูมิ
จ้า จ้า ค่ะ
โอ้วันนี้ได้เบิ่งของสวยๆเลยมื้อนี้ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ ของสวยๆเลยเอาขอบคุณครับผม
ค่ะ